สวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวโซโลเจ็ดดาวนะผมกับเกม All Star Tower นะผมแล้วก็เป็นรหัสน้องวินอีกแล้วนะผมขอบคุณน้องวินด้วยนะครับผมในวิดีโอนี้เนี่ยพี่จะมารีวิวเนาะเจ้าโซโลปัจจุบันนะผมโซโลเนี่ยยังสุ่มได้ที่ Special Banner นะรู้สึกว่าจะอยู่ตู้เดียวกับกัตหรือเปล่านะเดี๋ยวพี่ดูก่อน อันนี้ตู้กัตใช่ไหมอ่าโซโลนะก็นี่ครับห้าดาวนะหกดาวแล้วก็ล่างตอนนี้เป็นเจ็ดดาวนะผมในวิดีโอนี้เนี่ยจะรีวิวเฉพาะเจ็ดดาวนะผมไม่มีห้าดาวแล้วก็หกดาวให้ดูเนาะ โอเคตอนนี้เนี่ยเจ้าโซโลก็อยู่บนไหล่ของพี่นะครับผมโซโลเนี่ยเป็นตัวละครที่มี blessing ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะสวมใส่เจ้า blessing ให้ดูนะครับนี่ Equip Blessing นี่นะครับ blessing ของโซโลค่อนข้างสวยเลยเท่อะ เอ้ยตาสีแดงด้วยนะครับตาสีแดงข้างหนึ่งแล้วก็เป็นแสงสีม่วงๆแล้วมันมีกี่ดาบวะเนี่ย หนึ่งสองสาม เอ่อตัวพี่อยู่สาม ตัวมันอีกเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ทำไมมันแขนเขินก็เยอะเสริมข้างหลังมาอีกอะไรของมันเนี่ยเต็มไปหมดเลย แปลกๆนะดูดูรอบๆนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของเจ้าโซโลนะผมเจ็ดดาวนะครับ ก็ไอตัวนี้นี่ไม่ได้ทำเวลร้อยเจ็ดสิบห้านะครับโซโลเนี่ยเอ่อเป็นธาตุ nature นะครับผมแล้วก็เนาะมี blessing มีติดสถานะเลือดไหลนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครวางพื้นเนาะติดเลือดไหลเนี่ยรู้สึกว่าจะติดแปดครั้งในไม่ใช่ดิติดห้าครั้งในแปดวิเออพี่พูดกลับกันนะฮะ ค่าวางเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะผม damage ตอนนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย cooldown เจ็ดวิระยะหกสิบมี category ทั้งหมดสี่ category นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเอาขึ้นไหล Attack Boost ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม ใน วิดีโอนี้เนี่ยเราจะไม่สนใจ damage นะผมเราจะมาดูแอนิเมชันของ skill กันนะผมว่าเขาทำมาสวยหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันใน Training Mode นะผมเพื่อดูแอนิเมชันแต่ละขั้นของโซโลเจ็ดดาวกันนะครับไปเลย โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันใน Training Mode แล้วนะครับผมกับเจ้าโซโลเจ็ดดาวเดี๋ยวเซตเลือด monster ก่อน โอ้เซตเรียบร้อยพี่เซตผิดเพราะว่าเซตไปล้านสองจะตีไหวปะเนี่ยตัวนี้เวลหนึ่งด้วยโอเคมาครับคุณผู้ชมค่าวางพันแปดนะไปวาง รูปแบบตอนนี้ก็เป็นโคน skill อุ้ยโหเร็วจัดติดเลือดไหล ตอนนี้ damage เราอยู่ที่ สามพัน นะครับผม cooldown เจ็ดวินะโจมตีระยะอยู่ที่หกสิบนะครับเอฟเฟกก็สวยอยู่นะเนี่ยแต่ว่าน่าจะตีไม่ตายนะเลือดเยอะลืมไปทำเลือดเยอะเกิน เอ้ยเอฟเฟกสวยเลยนะส่วนตัวพี่ว่าสวยเลยเอฟเฟก ดูอีกทีนี่มองไม่ทันนะขั้นที่หนึ่งนะครับผม damage จาก สามพัน เป็น หกพัน ใช้เงิน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับ ขั้นที่สองเนี่ย damage จาก หกพัน เป็น เก้าพันหกร้อย นะครับผมใช้เงิน สองพัน นะครับ เอ่อขั้นที่สามผม damage จาก เก้าพันหกร้อย เป็น หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย นะผมแล้วก็มีแอนิเมชันใหม่ว่า Three Head Sword นะครับผมใช้เงินในการอัพขั้นเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน นะครับอัพขั้นไปเลยเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันนี้นะ เซนโทริวใช่ปะ เอือ จัดว่าสวย จัดว่าสวย อ๋อ ไอ้นี่นี่ว่า อาชูล่านี่ว่า ใช่ป่ะ อาชูล่า อาชูล่าชาชักอะ <laughs> อาชูล่าชักดาบอะไรสักอย่างอะเออ ที่ใช้ฟันไอ้เนี่ยน่ะ ที่ใช้ฟันใครอะนะ ไคโดอะได้ได้แผลจากไคโดเนี่ย ฟันไคโดได้แผลเลยอะแต่ว่าตีไม่ตายเลือดแม่งเยอะเกิน ต่อไปขั้นที่สี่นะครับผม damage เราเนี่ยจาก หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย เป็น หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ใช้เงิน สี่พัน นะครับ อัพขั้นไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว spawn มาเพิ่ม ยังเป็นแอนิเมชันเดิมนะนี่นะ โอเค เดี๋ยวพี่ต้องไปวางมอนกันหลุดตัวหนึ่งว่ะ พี่ขอวางดักตรงนี้ไว้กันละกันกันมันหลุดนะ เอาซะเลือดเยอะเกิน โอเค ต่อไปขั้นที่ห้านะครับผม damage เราเนี่ยจาก หมื่นแปดพัน เป็น สองหมื่นสี่พัน นะ ระยะจาก หกสิบ เพิ่มเป็น เจ็ดสิบ นะครับผม แล้วก็มีเป็นแอนิเมชันใหม่ Demonic Pron Pronent เหรอ พี่ไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรนะ ใช้เงินอัพขั้นนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับ อัพไปเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันนี้นะ มันทำได้สวยเลยนะ สวยเลยนะจริงๆเจ็ดดาวโซโลสวย สวยทั้ง blessing สวยทั้งแอนิเมชันนะ เอ้ย แล้วที่ตัวมันก็มีแสงสีม่วงออกมาแสงฮาคิเนาะ ฮาคิ นี่ฮาคิของโซโลสีม่วง หรือเป็นของดาบตัวไอ้นั่นวะ ดาบยามาเอ็นมาวะ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว โอเค ต่อไปขั้นที่หกนะครับผม damage จาก สองหมื่นสี่พัน นะ เป็น สามหมื่น นะครับผม แล้วก็ใช้เงิน ห้าพัน เหมือนเดิมนะ ขั้นไปเลย ต่อไปขั้นที่เจ็ดนะครับผม damage จาก สามหมื่น นะ เป็นแสนสองนะ ระยะจาก เจ็ดสิบ เพิ่มเป็น แปดสิบ ใช้เงิน สองแสน นะครับ อัพขั้นไปเลยนะครับ หืม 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 ตัวไหนตีมาวะ ตัวไหนตีมาวะ ติดเลือดไหลด้วย รูปแบบการโจมตีมันยังเป็นโคนตลอดเลยนะตอนเนี้ย ต่อไปนะครับคุณผู้ชมขั้นที่แปดนะ damage จากแสนสองเป็นสองแสนสี่ใช้เงินสามแสนห้านะครับ อัพขั้นไปเลย ต่อไปขั้นที่เก้านะครับผม damage เนี่ยจากสองแสนสี่เป็นห้าแสนสี่ใช้เงินสี่แสนห้านะครับ อัพไปเลยนะครับ อืม มอนไม่มีหลุดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวขอ spawn เพิ่มหน่อย โอเค ต่อไปขั้นที่สิบนะครับผม damage จากห้าแสนสี่เป็นสองล้านหนึ่งแสนนะผม แต่ว่า cooldown เนี่ยเพิ่มนะจากเจ็ดวิเป็นสิบสองวิ ระยะก็เพิ่มจากแปดสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบนะผม แล้วก็แอนิเมชันใหม่นะ เป็น Demonic Penance เหรอ พี่ไม่แน่ใจว่าพี่อ่านว่าอะไร Ponent เหรอ Ponent X เหรอครับผม ใช้เงิน แปดแสนห้า นะครับผม อืม ขั้นนี้เป็นขั้นสุดท้ายรูปแบบการโจมตีของขั้นนี้เนี่ยก็จะเป็น Circle เอ โอ อี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันนะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตขายตัวนี้เลยนะ อ่ะ ดูแอนิเมชันอีกทีนึง Circle เอ โอ อี มัน cooldown นานนะ ใจเย็นแป๊บหนึ่งนะ สิบสอง วิ กระโดดขึ้นไปแล้วก็ฟันลงมานะครับ อ่ะ ดูมาแอนิเมชัน โอ้กระโดดไปสูงเหรอพี่มองไม่ทันว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูทีนึง มันกระโดดไปประมาณไหนนี่ เอาไม่ทันอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูพร้อมกันอีกรอบนึง กระโดดไปสูงอยู่กระโดดไปสูงอยู่โอเค ตอนนี้เนี่ย damage เราอยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนนะผม cooldown สิบสองวิระยะร้อยสิบตัวนี้เนี่ยน่าจะวางเพิ่มได้นะ damage ไม่ได้เวอร์อ่ะวางเพิ่มได้แปดตัวนะครับผมโอเคเดี๋ยวขายทิ้งไปก่อน ตอนนี้เนี่ยหนึ่งตัวนะครับใช้เงินอยู่ที่ประมาณล้านแปดนะล้านแปดเท่าไหร่เนี่ยล้านแปดห้าหกหมื่นนะล้านแปดเจ็ดหมื่นได้มั้งเออประมาณนี้ ถือว่าแพงอยู่นะกับ damage แค่นี้แล้วก็ cooldown สิบสองวิโอเคเดี๋ยวเราเอาอุฮาระ buff กันนะครับผม อุราฮาระ buff แล้ว damage อยู่ที่เจ็ดล้านสามแสนห้าหมื่นนะครับผมระยะเพิ่มเป็นร้อยสามสิบสองนะเออตอนนี้มันเวลหนึ่งนี่หว่าเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปเวลร้อยเจ็ดสิบห้าไว้ให้ดูนะข้อมูลจากวิกินะครับผม All Star เนาะ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับใครชอบตัวโซโลนะก็ไปหาสุ่มตอนนี้ยังมีอยู่ในตู้นะครับผมที่พี่ลงคลิปตอนนี้ยังมีอยู่ในตู้นะครับ คลิปนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กด subscribe นะผมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมยังไงพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ